ร่วมกับข้าราชการตำแหน่งพระกามรเตง และพระกามรเตงอันคนอื่นๆคือ พระกามรเตงอันขธุระอุปการดาบท พระกามรเตงอันสิคเรรสวะ เจ้าหน้าที่พระธรรมศาสตร์ และพระกามรเตงอันผู้ตรวจราชการทุกปัก ตั้งแต่พระกามรเตงอันศิวทาส ได้ซื้อที่ดินติดกับตระพังคราม ให้แก่กำสเตงโขนมุขปฏิบัติ และพระกามรเตงอันพยาบาล เพื่อปักหลักไว้และทำการถวายแด่พระกามรเตงชักตะศรีพฤทเทศวร อันมี ข้าวสารหนึ่งกระบุงโคหนึ่งตัวลังเขามีค่าหนึ่งบาทและกินนอนหนึ่งตน และยังมีการถวายผู้รับใช้ชนพื้นเมืองได้แก่ คาสิและคาไต สำหรับทำหน้าที่ในวันข้างขึ้น ได้แก่ ไตกันโส ไตโสโสด ไตกำพรึก ไตกะเกน ไตกะเชน และสิทธิบรู ส่วนที่ทำหน้าที่ในวันข้างแรมได้แก่ ไตกะเชน ไตกำสด สิมากุล สิกำปิ สิกำอก สิกำไว
ลูก ลูกข้าอยู่ไหน ใครเห็นลูกข้าบ้าง ลูกจ๋า ลูกแม่อยู่ไหน ลูกแม่ ลูกอยู่ไหน ช่วยหนูด้วย หนูกลัว
ข้าคือหัวหน้ากลุ่มกบฏแห่งเทือกเขาพนมดงเร็ก ใครหน้าไหนมาขวางข้า มันต้องตาย เผาให้หมด ฆ่าพวกมันอย่าให้เหลือ
ลูกแม่ แม่จ๋า แม่จ๋า
พระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง ได้นำกองทัพจากเมืองที่มาเข้ามาปราบเหล่ากบฏดำแห่งเทือกเขาพนมดองแรก
ข้าสุริยะวรมันเทวะ ขอปราบปรามกลุ่มกบฏดำ และหลอมรวมชนพื้นเมืองแถบเทือกเขาพนมดองแรกให้เป็นหนึ่งเดียว
เหล่าทหารกล้าจากเมืองที่มา ได้สู้รบกับกองกำลังกบฏอย่างกล้าหาญ ทำให้กลุ่มกบฏพ่ายแพ้ต่อกองทัพของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง และส่งผลให้ชนพื้นเมืองแถบเทือกเขาพนมดองแรกเกิดความเลื่อมใสศรัทธาและยอมสวามิภักดิ์ต่อพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง นางพิมสวรรค์ครามวตี สตรีผู้สูงศักดิ์แห่งวิเพทะ พระองค์รวมทั้งหัวเมืองน้อยใหญ่ และกองกำลังเหล่านักรบชนพื้นเมือง ผู้เชี่ยวชาญการรบบนหลังช้าง จึงได้ยกกองทัพลงสู่เมืองพระนคร เพื่อรวบรวมอาณาจักรเจนละบกกับอาณาจักรเจนละน้ำให้เป็นหนึ่งเดียว เมื่อพระองค์ได้รับชัยชนะ จึงประกาศเอกราชจากการเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรชวา พร้อมกับสถาปนาอาณาจักรกัมพุชหรืออาณาจักรขอม และสถาปนาพยางปราณวตีขึ้นเป็น พระนางกัมพูชาราชลักษมี ขัตติยนารี ผู้เป็นศรีราชินีแห่งชัยราชา ยกย่องเทิดทูนให้พระนางพิมสวรรค์ครามวตีเป็นเทพมารดา บรมไตรโลกนาถ และพระราชทานบรรดาศักดิ์แก่เหล่านักรบผู้ยิ่งใหญ่ วิษณุกาเป็น ลักษมินทราตำแหน่งขุนวัง และพระราชทานพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์พวาลัยหรือไตรโลกนาถแห่งดินแดนปราสาทเขาพระวิหารให้ครอบครอง พยางจันทราแต่งงานกับนาคได้เป็นขุนพลนามว่าศรีนฤทธิ์เปนทรา พยางปภาวดีแต่งงานกับเกศวพัติ ได้เป็นนักปราชญ์ปุโรหิตแห่งราชสำนักกัมพุช และเป็นบรรพชนของพราหมณ์ปุโรหิตนามว่า ศรีสุกันมากัมสเต นาสาได้เป็นขุนพลนามว่า ศรีปริตวินาเรนทรา พ่อเฒ่าและแม่เฒ่าได้รับการยกย่องให้เป็นประกำหลวงระดับปฏิยายะ และเป็นอาญาหลวงแห่งแผ่นดินศรีนครเขตแดนดงลำดวน
นี้ ผู้คนหลากหลายเผ่าพันธุ์อาศัยอยู่ร่วมกันด้วยความสันติ
ดินแดนถิ่นนี้ปกครองโดยสตรีผู้สูงศักดิ์ ที่ชนพื้นเมืองยกย่องว่า เป็นพระแม่ผู้ยิ่งใหญ่เลยนะพะยะค่ะ
พระนางมีธิดาที่งดงามยิ่งกว่าใครในแผ่นดินนี้เลยนะ
จำไว้นะ พวกเจ้าจะเอ่ยนามเราให้คนอื่นรู้ว่าเราเป็นกษัตริย์มิได้เด็ดขาด
อ้าวอ้าวใครน่ะยืนทำหล่ออยู่ได้ ระวังด้วย หลบหน่อย หลบหน่อย หลบไป
พวกเราตั้งใจกันหน่อย ระวังด้วยระวังด้วย หูไวตาไวอย่าประมาทเด็ดขาด ดูสิพระเจ้าค่ะ ทำไมเขาเก่งกาจเช่นนี้
อย่าพูดดังไป เดี๋ยวเขารู้ว่าเราเป็นใคร
ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยจ้าพ่อพลายตกมัน
ช่วยด้วยจ้าพ่อพายตกมัน ช่วยด้วย
ระวัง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 
เกิดเหตุมีช้างพลายอาการคลุ้มคลั่ง วิ่งอาละวาดหมายจะทำร้ายพระเจ้าชัยวรมัน ซึ่งยืนมองอยู่ด้วยความกล้าหาญ ทันใดนั้น พระองค์ก็แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ร่ายมนตรา สยบอาการคลุ้มคลั่งของช้างพลาย
โอม มติยานุมโนยาติ มโนติเต มเตติโน มเตถาลัง มลังถาเต มลังถาติ มติถาลัง
ช้างพลายหมอบลงด้วยความนอบน้อม สร้างความแปลกใจให้กับวิษณุการ งาสา และปราณวตีเป็นอย่างยิ่ง
ดูสิเขาเป็นใครทำไมเก่งอย่างนี้ ใช่ใช่ช้างพลายคลุ้มคลั่งเขายังสยบได้เลย
บุรุษต่างถิ่นท่านนี้ คงไม่ใช่คนธรรมดาถิ่นนี้แน่ ช่างเป็นลักษณะของมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ในการภายหน้าแน่นอน
ท่านทั้งสามเป็นอย่างไรบ้าง ท่านคงไม่ใช่คนพื้นเมืองธรรมดาแน่ ถึงได้สยบพ่อพลายเชือกนี้ได้อย่างราบคาบ
พวกข้ามาจากดินแดนเมืองต่ำ ข้าชื่อชัย นี่คือนาค และนั่นคือเกษา ข้าไม่เคยเห็นชนชาติใด ที่สามารถสู้รบกันบนหลังช้างอย่างนี้มาก่อนเลย
นั่นชื่อว่าเจ้าพลายสีเกตเป็นช้างเถื่อนที่โพนจับมาใหม่ๆสงสัยยังไม่คุ้นเคยกับการเป็นช้างบ้าน
ดินแดนแถบนี้มีชนพื้นเมืองอาศัยอยู่ร่วมกันหลากหลายเผ่าพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็น คาไต คาซิ กุยบรู กุยซัมแร กุยชอง และกุยอาเจียง เหล่านักรบบนหลังช้างผู้ยิ่งใหญ่
พวกท่านอยากลองฝึกการต่อสู้กับพวกเราดูไหม
จะดีเหรอ
ไม่เป็นไร ลองดู สนุกสนุก
<laughs> ถ้าอย่างนั้น ข้าขอให้สหายข้าเป็นตัวแทนแล้วกัน
จะอุ้ย จะดีเหรอจ๊ะ ดูแต่ละคนสิจ๊ะเก่งๆทั้งนั้นเลยอ่ะ สงสัยอยู่กับช้างเลยตัวใหญ่เหมือนช้างเลยสินะ
ท่านอย่าถ่อมตนเลย ลองดูสนุกสนุก ไม่เป็นไรหรอก
ใช่ ลองดูคงไม่เป็นไรหรอก
จะอุ้ย คนนี้น่ากลัวกว่าช้างอีกอ่ะ เออเออเออถ้าอย่างนั้น ข้าขอซ้อมกับเอ่อพ่อหนุ่มคนนั้น ตัวเล็กดีเพราะข้าก็ไม่ได้เก่งอะไร
ปราณวตีกับนาคได้ประลองฝีมือกัน แต่ปราณวตีพลาดพลั้งเสียหลักกำลังจะล้มลง ขณะนั้นชัยวรมันก็กระโดดเข้าโอบรับไว้ได้ ผ้าที่ปิดหน้าอยู่ก็หลุดออก ทำให้ชัยวรมันรู้ว่า นางเป็นหญิงงามผู้เลอโฉม ตกตะลึงในความงามจนลืมปล่อยมือ
ปล่อยข้านะข้าไม่เป็นไรแล้ว
<laughs> ข้าชื่อวิษณุการ นั่นหยางปราณวตีน้องสาวคนเล็กของข้าเอง
ข้าชื่อนาสา ส่วนนั่นคือหยางจันทราและหยางประภาวดี น้องสาวของข้าเหมือนกัน ส่วนนั่นคือมะตู
เอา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 วันนี้พอแค่นี้ เดี๋ยวข้าจะพาพวกท่าน ไปพบกับท่านแม่ของข้าก่อน
พระเจ้าชัยวรมันที่สอง ได้พักอาศัยอยู่ในดินแดนถิ่นดงดอกลำดวน เพื่อรวบรวมกำลังพล จนเกิดไมตรีจิตแห่งรักและความผูกพันอันลึกซึ้งต่อปราณวตี สตรีผู้มีความงดงามและมีความเก่งกล้าสามารถด้านการต่อสู้ และยังได้ร่วมสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่พระเจ้าชัยวรมันที่สอง จนได้รับยกย่องให้เป็น ขัตติยนารีศรีราชินีแห่งชัยราชา
แล้วนี่มาตูหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย
อายมาแล้วจ้
มาแล้วจ้า จะรีบร้อนกันไปไหน ดูม้านายหญิง ม้านายน้อย กับม้ามะตูสิจ้าวิ่งแทบจะไม่ทันเลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูชาวบ้านเขาทำงานกันเถอะ
วิถีชีวิตชาวบ้านในดินแดนวิเพทะ ต่างพึ่งพาอาศัยและอยู่ร่วมกันด้วยความสันติ ดำเนินชีวิตภายใต้กฎแห่งธรรมชาติ และวิถีแห่งความเชื่อความศรัทธา ต่อจิตวิญญาณบรรพชน พระนางได้ให้กำเนิดบุตรผู้เป็นขุนศึกนักรบบนหลังช้างผู้ยิ่งใหญ่ และธิดาผู้เลอโฉม จนได้รับการเชิดชูให้เป็น